สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้เรา มาอยู่ก็ฝายบังคับน้ำหนองอ้อนะครับหนองอ้อก็อยู่ในบ้านหนองอ้อ อยู่ในหมู่บ้านหนองอ้อเรียกชุมชนหนองอ้อเนาะ บ้านหนองอ้อที่เนาะ <laughs> บ้านหนองอ้ออยู่ตำบลเมืองปราสาท ครับไม่ใช่ชุมชนเป็นบ้านหนองอ้อตำบลเมืองปราสาท เขาก่อนเรามาดูทีสองทีตอนน้ำหลากมานะครับ ก็น้ำก็เออหงแล้วก็ท่วมบ้านน้องอ้อไปทั้งวัดทั้งนู้นครับ ก็วันนี้มาดู ตอนนั้นประมาณเดือน อะไรกันยาตุลาเนาะสิงหากันยาตุลาน้ำเอ่อมามากแล้วก็เอ่อมาจนถึงพฤศจิกา มันก็ยังเอ่อล้นมาตอนนั้นก็หลังจากนั้นก็ยุบยงยุบยอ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 บยุบยุบนะครับ มาดูว่าตอนนี้มันเป็นยังไงเด้งวันนี้วันที่18 17 เมษายน64นะครับก็ผ่านมาหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวแล้วฝนจะมาเริ่มมาใหม่เลยครับเนี่ยช่วงเมษาเนี่ยเป็นช่วงแบบ หัวเลี้ยวหัวต่อระหว่างร้อนกับฝนแต่ความจริงมันอยู่ในฤดูฝนอยู่แต่ว่า ช่วงนี้ปีสองปีเนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วปีนี้มันลื่นเนี่ยช่วงนี้ ฝนจะมาเร็ว ฝนจะมาเร็วเหมือนปรากฏการณ์เอโยลาลิญามันเป็นช่วง10 ปีแรกพัดเปลี่ยนไปอย่างนั้นเพราะนั้นก็ช่วงนี้ฝนฟ้าจะมาเร็วนะครับ ฤดูร้อนก็ปุ๊บปั๊บ ฝนก็จะมาฮึบพอบปุ๊บป๊อบนะครับ เรามาดูน้ำกันนิดนึงครับ แต่ก่อนน้ำมัน ตรงนั้นนะครับ มัน เห็นต้นไม้อยู่นะครับ มันก็จะมาเราลองดูรอยน้ำเก่า พอเรามองดูหิน มันดำดำดำน้ำจะถึงตรงนั้นครับ เต็มอาดลาด <laughs> ว่าไงอาดลาดแปลว่าอะไร มองเห็นภาพมันแบบ เวอร์กว้างใหญ่อะไรเงี้ย <laughs> ขึ้นมา ตอนนี้มันก็ ชาวบ้านก็มาหาปูหาปลา บานห้องบานแห นะครับนู่นขวามือนะครับนู่นกำลังตกเบ็ดฝรั่งสองคนนะครับนู่นครับ กำลัง นะครับเสื้อแดงเสื้อน้ำเงินนะครับเป็นชีวิตชาวบ้านชาวไร่ชาวนา ตอนนี้เย็นๆก็มาหาปลานะครับเพราะนั้นก็ มารีวิวให้ดูน้ำ เขาเรียกฝายลำเชียงไก่ ไม่ใช่ฝายนะครับลำเชียงไก่นะฝายบ้านน้องอ้อนะครับ ตำบลเมืองปราสาท มาดูนี่ครับตรงนี้ เห็นไหมครับ มันท่วมขึ้นมาถึงนู่น มันสูง กี่เมตรล่ะ1 เมตร2 เมตร3 เมตรประมาณ2 เมตรครึ่งก็3 เมตร2 เมตรครึ่งแล้วไปครับผมคงจะท่วมหัวผมมาดู2ผม160ประมาณ2 เมตรครึ่งอะ2 เมตรมันลดลงไปนะครับ ก็ลอยคาบน้ำนะครับเห็นอยู่เนาะลองเข้าไปดูนะครับ อ่ะเราไปเดินดูตรงนี้นิดนึง ถามว่า น้ำตอนนี้มัน ชาวบ้านพอใช้ไหมก็ยังพอใช้อยู่เพราะว่า เหมือนก็มันมี ที่กักน้ำกักแถวบัวสองกับกักเพราะฉะนั้นชาวบ้านที่อยู่ตามแรกไงก็ดึงน้ำมาใช้ได้นะครับ มีบางท้องที่นะครับบาง ที่ผมไปแถวลำมูลเนี่ยเขาปลูกเขาช่วงนาปังด้วยคือช่วงเนี้ยเขาเก็บเกี่ยวแล้ว คือเขา3 เดือนทำเดือนเก็บอะไรเงี้ยเขาพวกเขาก็ขอนะฮะ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็น อันนี้เขาไม่ได้ น้ำระบายเข้าหาถึงกันก็ไม่ได้กักอะไร แสดงว่า มันจะมีอีกฝ่ายหนึ่ง อาจจะมีกักตรงนู้นตรงนี้ไม่ได้กักอะไรประมาณนี้แต่ในน้ำมองดูน้ำเสมอกันนะ ดึงคำมันนี่ครับ มีฝายสวนพักอีกที่หนึ่งครับถัดจากนี้ไปนะครับ เห็นไหมครับ น้ำ อง นะครับ ตอนนี้ประมาณ3 เมตร3 เมตร2 เมตร 3 เมตรนะครับ ชาวบ้านเพราะนั้นที่น้ำท่วมมาแถวนี่ ลาดครับลาดเข้าบ้านลาดเข้าบ้าน <laughs> ข้างในบ้านทั้งนี้ครับนี่ ทั้งบ้านมองเห็นต้นกล้วยต้นอะไรทั้ง นั้นน้ำ ขึ้นทั้งบ้าน ต้องอพยพ น่าจะอพยพมาอยู่ถนนแต่บางร้านก็ขึ้นอยู่ชั้น2ครับตอนนั้นน้องอ้อปีที่แล้วน้องอ้อโอ้ได้รับความเสียหาย จนผู้หลักผู้ใหญ่รองนายกรัฐมนตรีก็มาเยี่ยมมาเยียนนะครับ ก็หลายๆหมู่บ้านนะครับพี่ไม้ด้วยโนนสูงด้วยนะครับวันนี้ก็มารีวิวให้ดูว่าณฝายบ้านหนองอ้อนี่ครับตัวฝาย มีสลิง ที่เปิดน้ำกักน้ำนะครับ ก็ วันนี้วันที่17 เมษายน 64 มารีวิวให้พี่น้องดูครับ ก่อนและหลังเป็นยังไงบ้างฝนจะมามันก็เป็นวัฏจักรไปเรื่อยครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ